ในโรงงานอุตสาหกรรมที่มีใช้ Air Condition ปัญหาที่เจอก็คือจะต้องมีการจ่ายค่าไฟในแต่ละเดือนมหาศาล เรามีวิธีไหนบ้างที่จะช่วยลดค่าไฟในส่วนนี้ มาติดตามกันใน อี พี สี่ กันครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับใน อี พี สี่ วันนี้นะครับเราจะคุยกันในเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ เราเคยตั้งคำถามไหมครับว่าโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเขาใช้ระบบระบายอากาศประเภทไหนเข้ามาใช้ ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมี Air Condition นะครับ ระบบ Chiller นะครับ ระบบตัว Evaporative นะครับ ซึ่งหลักๆแล้วขึ้นอยู่กับการใช้งานรวมถึงการควบคุมเรื่องต้นทุนนะครับ เพราะฉะนั้นสินค้าตัวหนึ่งเนี่ยที่ปัจจุบันเอามาใช้กันเยอะก็คือตัว Evaporative นะครับ ซึ่งตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือ หนึ่ง เรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับ แอร์ หรือตัว Chiller เนี่ยโอเคในเรื่องของความเย็นสบายเนี่ยอาจจะน้อยกว่า แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ผู้ใช้งานหรือคนที่อยู่หน้างานเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ concern ก็คือเรื่องของการลดอุณหภูมิภายในพื้นที่นะครับ ซึ่งในส่วนของตัว อี แวป เนี่ยสามารถทำตรงนี้ได้นะครับ ครับ ในส่วนของขนาดของ Evaporative ปัจจุบันก็มีให้เลือกอยู่หลายไซส์ขึ้นอยู่กับผู้จำหน่ายนะครับ มีเริ่มตั้งแต่ตัว หนึ่งหมื่นห้าพัน ซี เอ็ม เอช นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ซี เอ็ม เอช นะครับ สามหมื่น ซี เอ็ม เอช หรือมากกว่านั้นนะครับ ก็จะเป็น make to order นะฮะ ซึ่งลักษณะการใช้งานของ อี แวป เนี่ยจะมีการติดตั้งอยู่ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ ซึ่งประเภทในการใช้งานก็จะมีลักษณะของทางออกของลมเนี่ยมีทั้งหมด สาม แบบนะครับ แบบออกด้านข้างนะครับ ออกด้านล่างและออกด้านบน ก็คือจะเป็นทิศทางการออกของลม โดยหลักการของ อี แวป เนี่ยเขาจะเอาน้ำนะครับเป็น storage tank ปั๊มขึ้นมานะครับ แล้วก็จ่ายที่ตัวแผงที่เราเรียกว่า cell pad หรือบางคนเขาเรียกว่าแผงกระจายน้ำ พอแผงกระจายน้ำเนี่ยมีความชุ่มน้ำปุ๊บ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวพัดลมในการดึงความเย็นตัวนี้ออกส่งไปสู่ด้านนอก ซึ่งอาจจะต้องผ่านท่อนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นออกด้านข้างเนี่ยก็จะใช้เป็นแบบลักษณะเหมือนผ่านหัวกิวโดยตรงนะครับ โดยลักษณะส่วนใหญ่ที่ติดตั้งส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช้ท่อ ท่อก็จะเป็นลักษณะท่อกาวไนท์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทรงกลมหรือทรงเหลี่ยมอยู่ที่หน้างานเราแล้วนะครับ ว่าเราจะนำไปใช้รูปแบบไหนนะครับ การจ่ายลมเย็นเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง แบบ ก็คือแบบ space ก็คือให้พื้นที่โดยรวมเนี่ยเย็นจะรูปแบบนี้จะคล้ายๆกับแอร์แต่ว่าจะมีความเย็นทั่วทุกพื้นที่ กับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบเขาเรียกว่า spot spot ก็คือจะเอา อี แวป เนี่ยจ่ายไปเฉพาะจุดนะครับ เฉพาะจุดคนที่อยู่ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะให้ลมเย็นเฉพาะคน ซึ่งรูปแบบปัจจุบันเนี้ยก็คือจะแบบ spot เนี่ยจะใช้ค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าหนึ่ง ใช้จำนวน อี แวป ค่อนข้างจะน้อย แล้วก็โฟกัสในส่วนของพื้นที่คนทำงานเลย นั่นหมายความว่าก่อนที่จะติดตั้งเนี่ยเราต้องมาดูความต้องการนะครับว่าว่าในพื้นที่เราเนี่ยต้องการแบบ space หรือแบบ spot นะครับ โดยส่วนใหญ่ถ้าสมมติพื้นที่หน้างานเป็นเครื่องจักรวางตำแหน่ง แล้วก็มีคนยืนแต่ละจุดเนี่ยค่อนข้าง fix อยู่กับที่เลยเนี่ยเขาจะใช้เป็นแบบ spot นะครับต่อท่อแล้วก็จ่ายลมเย็นผ่านหัวกิวนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นระบบทั่วไปนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเป็น อี แวป การ maintenance ยากง่ายเทียบกับแอร์อย่างไรบ้าง ก็โดยหลักๆแล้วก็คือจะต้องมีการทำความสะอาด เนื่องจากว่าด้านข้างเขาจะมีแผงฟิลเตอร์นะครับ ซึ่งแผงฟิลเตอร์เนี่ยการทำงานก็คือก็จะดึงลมผ่านแผงฟิลเตอร์นะครับเข้าไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เวลาใช้ไปนานๆเนี่ยก็จะมีพวกฝุ่นละอองเกสรอะไรพวกนี้เข้ามาติด เราก็ต้องมีการ cleaning ถามว่าความถี่ในการ cleaning เนี่ยหรือในการทำความสะอาดเนี่ยต้องบ่อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่เราแล้วว่า มีสิ่งสกปรกมากน้อยแค่ไหน โรงงานเราอยู่ติดกับถนนไหม มีฝุ่นละอองเข้ามาบ่อยไหม โดยส่วนใหญ่ก็ประมาณปีหนึ่งก็ประมาณสองครั้ง หรือถ้ามากกว่านั้นก็จะเป็นปีหนึ่งสี่ครั้งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความสกปรกที่เกิดขึ้น ยิ่งเราทำสะอาดบ่อยล้างบ่อยเนี่ย เรื่องของความเย็นในพื้นที่ที่จะส่งลมเข้าไปในพื้นที่หน้างาน ก็จะมีความเย็นคงที่นะครับ คือไม่ drop ลงไป แต่ถ้าเมื่อไรฝุ่นหรือละอองไปเกาะที่บริเวณฟิลเตอร์เนี่ย ก็จะมีปัญหาเรื่องของการดึงลมเข้าไป แล้วก็ลมก็จะ drop ลงนะครับ ครับ ถ้าเราจะเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียระหว่างการใช้ Air Condition กับระบบ Evaporative นะครับ ซึ่งสองตัวเนี้ยมันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน ถ้าเป็น Air เนี่ยเรื่องของความเย็นสบายนะครับ เรื่องของของการควบคุมความชื้นนะครับ ก็จะทำได้ค่อนข้างดี เนื่องจากว่าเป็นระบบปิดนะครับ แต่พอมาเป็นระบบ Evaporative เนี่ย สิ่งที่ได้ก็คือเรื่องของการประหยัดพลังงาน ซึ่งจะประหยัดกว่าการใช้แอร์เนี่ยก็มากกว่า หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เนื่องจากว่าเขาใช้แค่การจ่ายไฟเนี่ยเข้าไปที่ตัวมอเตอร์นะครับ เพื่อให้ มอเตอร์เนี่ยทำงานนะครับ แต่ในส่วนของความชื้นที่เกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ยตัว อี แวป เนื่องจากว่าระบบการทำงานเขาเนี่ยต้องมีเรื่องของน้ำเรื่องของ sales pad นะครับ เพราะฉะนั้นความชื้นก็จะสูงกว่าระบบ Air Condition เพราะฉะนั้นพื้นที่หน้างานเนี่ยอาจจะต้องมาพิจารณาดูนิดนึงว่าเออข้อดีข้อเสียเราจะ weight กันยังไง เราเราจะ weight ในเรื่องของการประหยัดพลังงาน เราก็เลือกใช้ อี แวป ได้นะครับตรงนี้ แล้วก็ส่วนของการ maintenance รายปี เนื่องจากว่าของ อี แวป เองเนี่ย ใช้แค่การล้างโดยการฉีดน้ำแล้วก็ทำความสะอาดแผงฟิลเตอร์ ซึ่ง cost ที่เกิดขึ้นหรือต้นทุนที่เกิดขึ้นในส่วนของค่า maintenance cost เนี่ยจะน้อยกว่า แอร์ มากๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกนะครับให้ในส่วนของที่เพื่อนๆจะนำไปใช้เนี่ยเราได้มีข้อมูลว่าเออถ้าเราจะเลือก อี แวป เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง ให้เรานำไปใช้ได้เลยนะครับ โดยส่วนของปัจจุบันที่โรงงานทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นโรงงานพื้นที่กว้างๆนะครับ เขาจะใช้ระบบระบายอากาศที่เป็น อี แวป จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้พอใช้ อี แวป ปุ๊บ เนื่องจากว่า อี แวป เป็นตัวเติมอากาศ มันมีความชื้นมีอะไรเข้ามา ก็จะมีตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าพัดลมฟาร์มนะครับ ในการดึงความชื้นออก หรือมีการให้อากาศเนี่ยภายในเนี่ยถ่ายเทได้ดีขึ้นนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เป็นพัดลมฟาร์มอีกตัวหนึ่งเข้ามาเสริมในส่วนของ Product ที่เป็น Evaporative นะฮะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการนำไปใช้ในลักษณะงานประเภทอื่น ปัจจุบันเนี่ยสังเกตดูว่าปัจจุบันบ้านเราเนี่ยมีผลิตเกี่ยวกับเรื่องของโรงเรือนในการเกษตรเยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปลูกไม้ด่างนะครับ รวมไปถึง ปลูกกัญชงนะครับ ซึ่งตรงนี้ มันก็จะเป็นลักษณะของ อุตสาหกรรมการเกษตรที่เกิดขึ้นถามแล้วถามว่า อี แวป ไปเกี่ยวข้องอะไรด้วย อี แวป เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการเติมความชื้นให้กับโรงเรือนนะครับ เพื่อทำให้พืชหรือว่าเกษตรที่เกิดขึ้นณตรงนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะควบคุมในทั้งอุณหภูมิทั้งความชื้นได้นะครับ โดยเฉพาะพืชด่างเนี่ยปัจจุบันมีมูลค่าสูงมาก ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผู้ประกอบการหลายๆที่เริ่มหันมาใช้ตัวที่เป็น อี แวป มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สามารถนำมาใช้ในลักษณะงานประเภทอื่นนะครับ หากท่านชอบคอนเทนต์ที่เราได้นำเสนอมาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการหาคอนเทนต์ดีๆมานำเสนอต่อไป ขอบคุณครับ